มีการเกลี้ยกล่อม ให้พรรคประชาชน เข้าร่วมรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวง อุดมศึกษาและนวัตกรรม กระทรวงแรงงาน กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงพาณิชย์ จะยก ให้พรรคประชาชน ดูแลจัดการ และยังมีออปชั่นเสริม คือจะช่วยเรื่องปปช ถ้าเป็นนักการเมืองที่หวังแก่ตำแหน่งนี้ ผมว่าเขาฮุบเหยื่อตัวนี้ คือถ้าเป็นนักการเมืองที่ใจเร็วด่วนได้ ไม่ต้องการจะนำประเทศ ให้เป็นของประชาชนทุกคนเนี่ย ผมว่าถ้ามีนักการเมืองแบบนี้เยอะๆ แล้วข้อเสนอแบบนี้ ผมก็ว่าเขา รับข้อเสนอนี้ ซึ่งเราก็ต้องมาดูว่า ในพรรคประชาชนจะมีนักการเมืองประเภทไหน จะเป็นนักการเมืองประเภทด่วนได้ใจเร็ว เห็นแก่ตำแหน่งทางการเมือง โดยไม่สนใจหลักการไม่สนใจอุดมคติอุดมการณ์ที่ตัวเองวางไว้ที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงประเทศ ให้เป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง ถ้านักการเมืองประเภทเห็นแก่ตำแหน่งมากกว่า แน่นอนครับพรรคประชาชนก็คงจะต้องตัดสินใจ รับข้อเสนอนี้